แม่มาด้วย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  หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แม่หนูกินข้าว
หรอ
อร่อยมากเลยนะ
หนูหอมแม่หนูหอมแก้มแม่ยังคะ
โอ้โหรู้ด้วยว่ามีขนม
หนูมีให้หนู
พี่มาพี่มาพี่มาสวัสดีค่ะ
ให้น้องพี่หนูนี่คือกิน
อ๋ออร่อยไหมคะ
ว้าวนี่นี่นะ
โอ้ยไปแบ่งพี่ด้วย
ลูกของเรา
นี่หนูทำพังแล้ว
โอ้ไปแบ่งพี่ด้วยนะพี่กินด้วยนะพี่มีนากินด้วยนะขนมอ่ะ
นี่นะ ของเรา
โอ้โห
เนี่ย แม่ดูที่นะ
โอเค
แม่ดูที่ลูกบอกของเรา
ค่ะ โอ้ลูกเหวี่ยงของเรา
แม่แม่
ค่ะ
อ๋อขอไปแล้วแม่พี่เลยมาเราไปแล้วจ้ะ เราเนี่ยตัว
นกแก้วนกขุนทองมากเลย
แม่แม่ ไม่มีใครก็ขอไปไหม
เบบีเบบีไหนเบบี
ไปแกกันได้ไงมาช่วยก่อน
โอ้ยเป็นแต่ดู
พี่นาย
มันกว้างมันจะแลนดี
อ๋อเบบีมาเบบีมา
แม่จ๋า
จ๋า
จ๋า
เออ
ค่ะ
อ๋อเบบีนอนอย่างนี้เหรอคะ
นี่คนถอดด้วย
อ๋อมีคนหอตัวด้วย
หนูกินขนมไหม
มา
พี่มีนาหายหรือยัง หายแล้วค่ะ
เอามาให้ลุงนิดกินด้วยหน่อยค่ะ
แม่เป็นสาวแล้ว
ใครซื้อมาฝาก
ดีใจ เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยเนี่ยอันนี้ของเราเพชรนะ
ค่ะของน้องเล็กเหรอ นี่ของใคร
อันนี้ของแม่นะ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของพี่นะ
อันนี้พี่
ใครจะว่าเนี่ยแม่เราแก่ดูทีแม่
หนูจะกินไหม กินไหมคะ
อยู่ข้างในอันนี้
ค่ะมันมีข้างในมันจะมีสตรอเบอรี่ข้างในกินไหม
ยิ้ม
ให้แม่แกะให้นะ สวัสดีจ้าลุงวิทยัง
สวัสดีจ้า
จ้า เพื่อนน่ะ ใครคิดถึงแม่ไหม
ของแม่ของพลอย
ของ ค่ะ
ของเพชร
ค่ะของใครอีก
ของพลอยนะเนี่ย
แต่ของพี่อะไร
ของพี่พี่นะเนี่ย
พี่มีนา
ของแม่แม่ เป็นของแม่
อืม เอาโอเคค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ กินข้าวหรือยัง
แล้ว
เอากินกับอะไรจ๊ะ
ยี่ทำไมก๋วยจั๊บหรือเปล่า
หรอกินก๋วยจั๊บหรอ
นี่มีไฟลงไปก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม กินโรบิก
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยยังไม่หอมแก้มลุงเลยวันนี้
เนี่ย
โอ้ย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่ดึงออกให้